มาที่ลัคนาราศีกันนะคะ Muay เลือกไพ่เด็กนี้ให้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า การงานชาวกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Death ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Strength ค่ะ10ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใต้สำรับเป็น 9 ดาบ ก็การงานมันมีเรื่องที่ต้องจบแล้วก็เริ่มมาทำใหม่ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ อาจจะมีการเลื่อนปรับตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนโยกย้าย ในที่ทำงานได้นะคะ แล้วก็คุณน่ะมีความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามายังไงอึดอัดขนาดไหนก็เป็น The Back อะในทีมอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงดี ฝ่าฟันไปได้ แล้วก็มีความหนักแน่นดีนะคะ สิ่งที่ผ่านมาอาจจะเหมือนแบบทำให้เจ็บหนัก กงล้อแห่งดาบอะเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้คุณเจ็บและเจ็บช้ำได้ นี่หน้าที่ของการงาน บางสิ่งบางอย่างที่มันแบกไปอะคุณทำเต็มที่แล้วแต่ว่า ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าคุณอะไรประมาณนี้นะ มาที่หัวข้อของการเงินดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราชาถือดาบ ไฮโรแฟนต์ค่ะ 2 ดาบค่ะ เด็กถือถ้วย ราชาถือถ้วย ใต้สำรับเป็น The Death การเงินก็ดีนะคะรัดกุมดีแล้วก็เริ่มที่จะแบบ อันไหนค่าใช้จ่ายมาก็เริ่มที่จะนิ่งก่อนตัดปัญหานะคะ แล้วก็พยายามหาอะไรให้กับตัวเอง เช่นเก็บเงิน หรือว่าจะพยายาม หาเงินให้ได้มากๆ ตรงนี้มันเหมือนแบบว่าการเงินตายไป แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีการเริ่มใหม่ประมาณนี้นะคะ หัวข้อสุดท้าย หัวข้อของความรักค่ะ ดูซิว่าชาวกันเป็นไงบ้าง เด็กถือถ้วยค่ะ เริ่มลุกที่จะ มีความรัก มีการให้เอาใจใส่นะคะ The Death อีกแล้วทั้ง3หัวข้อเลย มีการจบและเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องของความรัก 6 ดาบค่ะ อาจจะเดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างบางคนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการวนกลับมาได้อีกเหมือนกันในเรื่องของความรักนะ คนรักเก่าคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ราชาถือเหรียญ อยากจะหาเงินให้ได้มากๆ แล้วก็พาคนรักไปนู่นไปนี่นะคะ8ถ้วย มีการเดินหันหลังให้ แต่ว่ามี แอบมองอยู่ว่าเป็นยังไง ก็คือน่าจะเป็นความผูกพันความเป็นห่วงแหละ ที่ชาวกันน่ะมีให้ มันมีการติดต่อสื่อสารวนกลับมาแหละ แต่ไม่รู้ว่าชาวกันน่ะจะกลับไปเหมือนเดิมไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ของชาวกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ World Wedding Floor นะคะ ได้มีการพูดคุยกันนะในเรื่องของความรัก Children ค่ะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ Playfulness ค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ นี่ Past Life Relationship นะคะ เป็นคู่ในอดีตชาติแหละ หรือว่าคนเก่ากลับมาอย่างที่หมวยบอกนะคะ Engagement จะได้มีการมั่นหมายนะคะ แต่งงานกันประมาณนี้เนาะ ก็ สุดท้ายเลยดีกว่า ข้ามขั้นตอนไป ว่าชาวลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับ ลัคนาราศีกันบ้างนะคะ Scorpio ค่ะ ราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำ Aquarius ค่ะ ราศีกุมเป็นธาตุลม และ Capricorn ค่ะ ราศีมังกรเป็นธาตุดิน ขอจบลัคนาราศีกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใดๆแล้วก็ดูเป็นแบบโดยทั่วไปเนาะ แล้วก็คืนนี้มา ไลฟ์สดช่องต่อๆกันนะคะ ก็ขอจบชาวลัคนาราศีกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย